สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน The Ragnarok นั่นเองนะครับ The Ragnarok เนี่ยโค้ด beta น่าจะเปิดตอนช่วงสิ้นเดือนตุลาครับ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาตั้งประมาณเดือนหนึ่งสำหรับใครที่อยากลองนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำอาชีพนะ แต่ว่ามียังทำไกด์ไม่เสร็จ เดี๋ยวมีจะรวมเป็นอัดเป็นอัลบั้มเป็นไกด์ทุกอาชีพรวมไปเลยครับ อันนี้แนะนำถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากเล่นเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอาชีพไหนเล่นง่ายสุดคือ Wizard ครับ เดี๋ยวมีจะแปะ ลิงก์ไว้ด้วยนะครับ ใต้คลิปนะ ไกด์ status Wizard กับ Hunter อันนี้เพื่อนๆไปเลือกเอาแต่ว่า Hunter Wizard มีให้ Wizard คือ Wizard มันไม่จำเป็นต้องปั๊มยาเลยครับ ไม่มีความจำเป็นต้องปั๊มยาเลยคือมันมี skill mana เด้งอยู่แล้ว จะไม่เหมือนอาชีพอื่นนะ มันอาจจะมีเวลาต้องมาดู มันต้องมาดูบ่อย แล้วก็ Wizard เกมนี้นี่บอกจริงว่ายิงมอนกับบอสเนี่ยเข้า 100% อย่าง Hunter ก็ตัวใหญ่เข้า 75 อย่างแอดนี่ก็เหมือนกันตีตัวใหญ่ก็ลดลงนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า ยังไม่สามารถโหลดการใช้งานได้ อย่างตอนนี้ iOS ก็ยังโหลดไม่ได้แต่อยากเล่นใช่ไหมครับ ก็แนะนำเป็นโปรแกรมอะไร UgPhone นั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีจะ ทิ้งลิงก์ของเกมไว้ด้วยละกันสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากเสียเงิน แต่ว่ามีแนะนำว่าถ้าจะเอาแบบประหยัดตอนเนี้ยมาซื้อ UgPhone ดีกว่าครับ ตกแค่วันละ9บาท ถ้าเพื่อนๆไปโหลดโปรแกรมคอมเนี่ยมีแนะนำเลยนะ วันหนึ่ง24 ชั่วโมง เกมนี้ต้องเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ มันจะโดนค่าไฟอ่ะเดือนนึงไม่ต่ำกว่า1,000อยู่แล้ว มันแพงกว่าเยอะที่หมีจะซื้อ ต่อไปวิธีการใช้งานนะครับลิงก์ UgPhone จะอยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาได้เลย แล้วก็โหลดเกมเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำวิธีการโหลดเกมก่อนเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนการดาวน์โหลดของเกมนะครับ เพื่อนๆกด ที่ Tool Center เลยครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่า APK Pure นะครับ มันเป็นโปรแกรมที่เราสามารถเล่นเกมอะไรก็ได้ครับ นอกประเทศในประเทศได้หมดเลย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราไปต้องไปสมัครเองเราต้องไปสมัครโอ้โห แอปของสิงคโปร์แอปของอังกฤษไต้หวันอย่างเงี้ยเรามาใช้อย่างนี้ง่ายกว่าครับหมีก็เลยแนะนำว่า UgPhone โปรแกรมเดียวจบทุกอย่างเลยประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วพอเพื่อนๆโหลด APK Pure เสร็จแล้วเพื่อนๆกดเปิดเลยครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดคำว่า The Ragnarok เลยครับ เสร็จแล้ว <laughs> ง่ายไหมไม่เหมือนต้องแบบทำในคอมต้องไปนั่งโคลนต้องไปนั่งวางอะไรแบบนี้นะครับ มันจะง่ายกว่าเยอะนะ แล้วก็เป็นการเปิดวันละแค่9บาทยังไงก็คุ้ม วันละ9บาทไม่ใช่นะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเติมแบบเป็นรายเดือนตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับมีจะบอกเลยว่า ตกแค่เท่าไหร่ ตกแค่เดือนหนึ่งประมาณแค่250บาท ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมากนะครับเพื่อนๆพิมพ์ The Ragnarok มาเลยครับ นี่เลื่อนลงมาเลยครับ เอ๊ะ แป๊บนึงนะครับ เอ๊ะปกติมันเจอเลยนะ สงสัยหมีพี่นี่ครับโอ้มันอยู่ตั้งแต่แรกหมีตาถั่วเองขออภัยครับนี่ครับอันที่3เห็นไหมตอนนี้ได้10ดาวก็กดติดตั้งครับแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยง่ายไหมเห็นไหมง่ายเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนการใช้งานนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตกด พอเพื่อนๆเปิดตัวเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะบอทไหนเพื่อนๆก็กด auto bot เลยครับตัวที่เราต้องการจะเลือกนะครับอย่างของมีเดี๋ยวมีจะเลือกตี ในท่อหมดเลยนะครับ หลังจากที่เราเช็คตรงนี้เสร็จแล้วอย่าเพื่อนๆอย่าลืมกดตรงยาตรงนี้ด้วยนะครับถ้าไม่ใช่ wizard ทุกอาชีพต้องกดซื้อยาฟ้ากระแดงหมดมีถึงบอกไงว่า wizard ดีสุด เขาที่มีเล่นมาหมดทุกอาชีพแล้วมีบอกเลย wizard แม่งแบบ wizard ไม่ต้องซื้อยาเลยครับบอทแบบ24ชั่วโมงไม่ต้องมาดูเลยแต่อาชีพอื่นต้องดูนะอาชีพอื่นมันแบบสัก 4-5 ชั่วโมงต้องมาดูทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลยครับแค่กดติ๊กแล้วก็กดรูปขวาล่างครับที่เป็นรูปดาบไขว้นะครับแค่นั้นเองเห็นไหมมันก็จะตีของมันเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับแล้วกันนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ 1,600 16,500 มันไม่มีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เอาเป็นว่าดูหลอดซ้ายล่างแล้วกันครับเห็นไหมหลอดซ้ายล่างมีอยู่ที่ประมาณ ครึ่งหลอดแล้วกัน วิธีการใช้คือกดตรงซ้ายกลางที่เป็นปุ่มเขียวๆกลมๆนะครับอันนี้ครับเห็นไหม อันนี้เดี๋ยวหมีจะวงไว้นะครับ พอกดเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดปุ่มคำสั่งข้างๆ Cloud Phone ครับ มันก็จะเป็นการเด้งกลับมาคืออันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำก่อน UgPhone คือโปรแกรมที่จำลองเซิร์ฟเวอร์ของ iCloud ไม่เกี่ยวอะไรกับในเครื่องเรานะเพราะนั้นสมมติหมีเปิดอย่างนี้ไปเนี่ยหมีสามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยครับอย่างหมีก็อาจจะแบบไปเล่นเกมอื่นไปเล่น Devil May Cry แล้ว Rebirth The Seven หรือว่า Dragonia Saga ตอนนี้ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะครับมีซามูไรมาใหม่นะเขาฝากมานะครับแล้วก็ Sword of Cavalry AFK Journey หรือว่าจะไปเล่นอะไรก็ได้หรือว่าจะไปเปิดหุ้นดูหนังก็ได้คือสามารถปิดเครื่องทิ้งได้เลยครับ หมีก็เลยแนะนำว่าตอนนี้เป็นโปรแกรมที่ราคาย่อมเยาและถูกกว่าการไปเปิดคอมมากเพราะว่าการที่เพื่อนๆไปเปิดคอมเนี่ยเดือนนึงขี้หมูขี้หมาก็ 3-4 พันอ่ะบ้านหมีนี่เดือนนึงเป็นหมื่นนะค่าไฟอ่ะ เมื่อก่อนหมีก็เคยเปิดในคอมโดนเป็นหมื่นเดือนนึงหมีก็เลยคิดว่าการที่เรามาเสีย UgPhone วันละ9บาทหรือว่า1เดือน250บาทซึ่งถูกมากครับแบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบพรีเมียมมากๆเลยนะสำหรับหมีนะ หลังจากที่เพื่อนๆแบบปิดเครื่องหรือไปทำอะไรดูทีวีดูหนังแบบเอ้ยสัก 4-5 ชั่วโมงคิดถึง นักฆ่าตัวน้อยๆใช่ไหมครับเพื่อนๆก็กดกลับมาเลยครับแล้วก็เข้าไปเล่นเลยแค่นั้นเอง นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นหลอดไหมหลอดตอนแรกมันอยู่แค่กลางเห็นไหมตอนนี้มันไปจะอัพเลยเห็นไหมอันนี้ยืนยันได้เลยว่าเราสามารถเปิดโปรแกรมทิ้งได้เลยโดยที่ว่าเราสามารถกดปิดเครื่องก็ได้หรือว่าจะไปเล่นอย่างอื่นก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำการใช้งานสำหรับคนที่บ่นว่า lag ตอนนี้ UgPhone มีการอัปเดตขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยนะก็คือช่วยแก้ปัญหา lag นะครับ เวลาถ้าเกิดเพื่อนๆ lag กดคำว่ามากกว่านะครับการเปลี่ยนอุปกรณ์นี่มันจะมีบอกเห็นไหมตอนนี้สิงคโปร์กับ Japan อันนี้มีแนะนำว่าคนที่เป็นอยู่ในโซนไทยหรือเอาประเทศไทยอย่างเดียวแล้วกันให้เอาไปโซนสิงคโปร์เพื่อนๆสามารถดูได้เห็นไหมครับ MS ถ้า MS น้อยคือเพื่อนๆเล่นมันก็คือ ping มันจะไม่ lag แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปถ้าเกิดหมีไปเล่น Japan ตอนนี้จะ lag มากครับประมาณนี้ อันนี้ใช้อาศัยหลักการเดียวกันอย่างเช่นเพื่อนๆไปเล่นประเทศอื่นบางทีเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยสิงคโปร์ผม ping 200แต่ Japan 50 ก็เลือก Japan ไปประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงราคาของ UgPhone สักนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงราคา UgPhone สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าอย่างที่หมีบอกคือตกแค่วันละ9บาท50 ตังค์แล้วก็เป็นในส่วน 1 เดือนแค่285 บาทเท่านั้นโอ้โห คือต้องบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยซื้อแบบ90 วันเนี่ยเดือนนึงจะตกแค่ประมาณ200 กว่าๆเองนะครับซึ่งบอกอย่างที่หมีบอกว่ามันประหยัดมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนราคาเลยแล้วกันนะครับ โปรโมชั่นของสิ้นเดือนนะครับแต่ว่ามันเป็นโปรโมชั่นตอนนี้คือครอบคลุมทุกเดือนเรียบร้อยแล้วก็คือจะใช้โปรนี้ยาวนะครับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ30 วัน 40% Spin Off นะครับ UVIP 465 บาทเหลือแค่285 บาท ตกแค่วันละ9บาท50 ตังค์เห็นไหมครับส่วน GVIP จะตกอยู่แค่540 บาทเหลือแค่320 บาทตกแค่วันละ10บาท50 ตังค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดก่อน UVIP กับ GVIP ต่างกันยังไง GVIP จะมีค่ากับแรมที่เยอะกว่าครับก็คือเล่นแล้วลื่นไหลถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะเล่นแบบเกมนั้นแบบจริงจังเลยมีแนะนำให้ซื้อเป็น GVIP นะครับมีลองแล้วมันลื่นกว่าเยอะจริงๆนะแล้วก็เป็นในส่วน 90 วันนะครับก็ 50% Spin Off นะครับ UVIP จะตกที่วันละ 1,360 บาทจะเหลือแค่680 บาทต่อวันเท่านั้นเองนะครับก็คือวันละ7บาท50 ตังค์โอ้โหเมื่อกี้หมีบอก9บาท50 ตังค์ว่าถูกแล้วใช่ไหมเจอ7บาท50 ตังค์เข้าไปให้ฟรีดีกว่า ต่อไปเป็นในส่วน GVIP นะครับ 1,440 บาทจะเหลือแค่720 บาทต่อวันคือแค่8บาทเท่านั้นซึ่งหมีก็ยังมองว่าเราเป็นราคาที่ถูกมาก ระยะเวลาก็ตอนนี้ไม่มีจำกัดนะครับสามารถใช้โปรนี้ได้ยาวๆเลยจนกว่าทาง UgPhone เขาจะเปลี่ยนเดี๋ยวมีจะบอกอีกทีแล้วกันประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับตอนนี้ที่ใครกำลังไม่รู้จะไปเล่นอะไรกำลังจะรอเล่น The Ragnarok อาจจะมีปัญหาตอนนี้ iOS เล่นไม่ได้ มีแนะนำให้มาโหลด UgPhone เล่นนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วน Android หรือว่าใครที่แบบรู้สึกว่าผมขี้เกียจเปิด PC โอ้โหพี่หมีครับค่าเดือนไฟผมโดนเป็นพันเลยก็ ขออนุญาตนิดนึงมาโหลด UgPhone ครับแล้วเพื่อนๆจะเจอกับความหาฤทัยในชีวิตเลยก็คือตกแค่วันละ8บาทเปิดปุ๊บทิ้งมันทำงานใน iCloud ของมันอยู่แล้วเราไม่ต้องไปดูแลอย่างเดียวคืออย่าลืมไปเช็คยาเพราะว่าถึงเราจะจำลองเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแต่ว่าตัวเกมมันก็ยังอ้างอิงจากตัวเกมอยู่คือเราก็ต้องแบบซื้อยา อะไรเตรียมพร้อมให้มันบอดยาวๆได้ถูกไหมครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้คนเล่นเกม The Ragnarok อย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวหมีกำลังทำไกด์รวมทุกอาชีพเลยลงไปในคลิปเดียว ก็ให้เพื่อนๆที่แบบว่ากำลังจะเล่นอาชีพอะไรก็สามารถเลือกสรรได้ และแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติจะใช้เป็น UgPhone เปิดทุกอาชีพเล่นได้ตัวคนเดียว 5 อาชีพเล่นได้ยังไง อย่างที่หมีจะทำใช่ไหมครับ นี่เลย เพื่อนๆก็แค่เช่าเนี่ยครับเห็นไหมไอคาวทั้งหมด 5 อัน อย่างเช่น อันนี้หมีเล่นนะ Wizard ต่อไปก็อาจจะเป็นในส่วนนักธนู hunter sniper นะครับ อันนี้อาจจะเป็นพระอันนี้อาจจะเป็นในส่วน knight แล้วก็อาจจะเป็น Assassin Cross อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราสามารถเล่นด้วยตัวคนเดียวสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ากะอยากจะทำปาร์ตี้ลงดันลงบอสโซโลคนเดียวเลย ก็สามารถจัดการได้นะครับ ประมาณนี้ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ